วิธีชงน้ำพั้นซ์แดงสูตรลุงหม่องนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมอยู่สามอย่างคือน้ำสับปะรด น้ำส้ม แล้วก็น้ำเฮลซ์บลูบอยสีแดงนะครับ วิธีชงนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาเทน้ำสับปะรดนะครับ สามสิบมิลลิลิตร ลงไปในแก้วชง ตามด้วยน้ำส้ม สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ตามด้วย น้ำเฮลซ์บลูบอยสีแดง สิบห้ามิลลิลิตร ใส่ลงไปในแก้วชงนะครับ จากนั้นเราก็คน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 ให้ส่วนผสมสามอย่างให้เข้ากัน ตามด้วย โซดานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็คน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 ส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน แล้วก็ เทลงไปในแก้วนะที่เราใส่น้ำแข็งไว้แล้วนะครับ ค่อยๆเทลงไปนะ เติมลงไปในแก้วที่เราใส่น้ำแข็งไว้แล้ว ครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา ครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำพั้นซ์แดงสูตรลุงหม่อง